You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ test ก่อนส่งครับ Gameboy macro เครื่องนี้แปลงเล่นจอเดียวนะครับ ระบบ สำหรับเล่น Gameboy Advance นะครับ ปกติ ช่องใส่เมม ของ DS ใช้ได้นะครับ แต่ เล่นไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันเหลือจอเดียว ถ้าเกม DS ต้องเล่น 2 จอครับ ส่วนตลับที่ใช้นี่ครับเป็นตลับ Gameboy Advance ตลับ Advance มันจะมีเกมรวมอยู่ เกมรวมแบบ ใส่ memory อ่ะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไอที่เขาเรียกว่าตลับแฟลชนะครับ เกมรวมหลายๆเกม มันน่าจะ ใช้จอเดียวได้ ไอตลับแฟลชของ Game Boy Advance เนี่ย เพราะว่ามันทำมาสำหรับเครื่อง Game Boy Advance คลิปนี้เดี๋ยวมา test ให้ดูครับ test ปุ่ม จอนี้เป็นจอใหม่นะ แต่ที่มันมีรอย หน้าจอเนี่ย เพราะว่า ผมใช้จอเก่า เลนส์กระจกจอเก่า มาวางไว้ จอใหม่อยู่ข้างใน จอที่เป็นจอ แสดงผลน่ะจะอยู่ด้านใน ส่วนข้างนอกเนี่ยจะเป็นเลนส์กระจก อีกทีหนึ่ง อันนี้มีแต่ตัวเครื่องนะครับ มีตัวเครื่องแล้วก็ เกมไม่มีนะ เป็นเครื่องเปล่า ขายเครื่องเปล่าไป แบตดีครับ ยังไม่บวม ยังเก็บไฟได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตไปให้เต็มเลย ก่อนที่จะส่งพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงๆ อันนี้ลองตลับ เกมโปเกมอนนะครับ นี่ครับ กดทีเดียวติด จอมันจะสัมผัสไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผมเอาจอ เอาเลนส์สัมผัสมันออก เลนส์สัมผัสมันเสียครับ มันเหลือง ที่เลนส์สัมผัสอะ เดี๋ยว ขยับตลับก่อน มาต่อใช้ได้แล้วครับ ถ้ามันไม่อ่านตลับเนี่ย ต้องเช็ดตลับให้ดีนะครับ เผื่อฝุ่นมันเกาะตรงหน้าคอนแทค เครื่องนี้เนี่ยทำสีใหม่ครับ ทำสีใหม่ แล้วก็ แปะสติกเกอร์นิดหน่อย เอาลำโพงมาไว้ด้านหน้าครับ ย้ายลำโพงไว้ตรงนี้ ตามสภาพเลยครับ เล่นได้ อันนี้ body แท้นะ body แท้ก็ใช้งานระวังนะครับ เพราะมันเก่าแล้ว ถ้าร่วงแตกแน่นอน เพราะว่า body เก่าเนี่ย ไอ้รุ่นเนี้ยมันคอยจะกรอบ นี่ครับติด ผมตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับ ให้ใส่ตลับแล้วเปิดเกมติดเลย จอใหม่นะครับเครื่องนี้เป็นจอใหม่ เดี๋ยว ไม่ถนัด มาเทสตุ่มก่อนครับ LR ปุ่มซ้าย ใช้งานได้ แล้วก็ ปุ่มขวา นี่ครับใช้งานได้ปกติ กดสตาร์ท นี่ครับสตาร์ทใช้ได้ Gameboy มันใช้ปุ่มแค่นี่ครับ Start Select แล้วก็ A กับ B แค่นั้นเนี่ยแล้วก็4ทิศ LR ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่เกม Harvest Moon ต้องใช้บ่อยเลยแหละเพราะมันใช้เดิน นี่ครับ Select ใช้ได้ เปลี่ยนเป็นจักรยาน Start B ออก นะครับใช้งานได้ กด A เข้าไป กด B กลับ นี่ก็ซ้ายขวาครับ ใช้งานได้กดเบาๆก็เดิน ปุ่มยังดีอยู่ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเทสให้ดูก่อนส่ง เพื่อความมั่นใจ ย้ำอีกทีครับอย่าทำร่วงนะครับ ถ้าร่วงเนี่ย body กระจายแน่เพราะว่ามันเริ่มกรอบแล้ว อายุมันเยอะครับ body แท้ นะครับ ใส่หูฟังได้นะครับนี่มีรูหูฟัง เกมโปเกมอนเสียงมันจะไม่ค่อยดัง เนี่ย ถ้ากดเข้าเมนูมันจะดัง เสียงเพลงปกติมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่โปเกมอนเนี่ย ถ้าเกมอื่นนั้นลั่นเลย ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ เตรียมส่งพรุ่งนี้ครับ